ขั้นตอนในการปลูกต้นไม้ค่ะ ไม้ประดับค่ะ เด็กๆรู้จากขั้นตอนการปลูกต้นไม้ลงกระถางค่ะ เอาแล้วอ่ะตักดินไม่ดูเลยก็จะตักเข้าไป ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยววิดีโอลงไปในนั้นเลยค่ะ
ถ่ายไหมครับ
ไป
น้ำส่งโค้งให้น้องชายครับ กดหน่อยจะไปเติม
ต้นไม้มงคลกันนะครับ
มาลูกเอาเอาหินใส่เลย
เตรียมไว้สำหรับวันพ่อนะครับ
เอาหินใส่ หาเลยสิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะแยะ
หิน
เทียนรัด เอามือยัดยัด
เชื่อคุณพี่ มันเอียงอ่ะ
บอส
เสื้ออยู่ดิ เพื่อนมาแล้ว บอสทำอะไร
เก่งมาก
อยากเห็นสีขาวๆเขียว
ท่อมเดี๋ยวท่อมบอกปห้าทับหนึ่งลงมาปลูกกับคุณครูนะเพราะเพราะเพราะครูสอนวิชาเขานะลูกนะถ้าหนูขึ้นไป
สวยไหมคะคุณรุต
เองลงตรงกลางนะคะ ลงตรงกลางกระถาง ลงเลยค่ะ จับรากอย่าไปอืมอ้าวเอาดินใส่ทีนี้พอหนูเอาลงแล้วตรงกลางหนูเอาดินใส่จับต้นไม้ไว้ ดินใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ต้นไม้มันอยู่ตรงกลาง จับต้นไม้ให้มันอยู่ตรงกลางลูกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้างลูก เออเอาดินใส่ ดินใส่ข้างๆให้ต้นไม้อยู่ตรงกลางแล้วก็กดลงค่ะ อีกลูก ไปเร็ว
มา
ใส่ดินเลยลูก ไหนล่ะเอาไปเลี้ยงไว้ไหน
อ่าปหนึ่งใครยังไม่ได้ดินเร็วลูกมาเดินมาอ้อมทางนี้โอ้ข้ามศีรษะเพื่อนแล้วลูก อ่าเดี๋ยวรอต้นไม้
หมดเลย พอแล้วเดี๋ยวให้นิดนึงนะเดี๋ยวเอาผม พอแล้วครูบอกว่าให้ใส่นิดเดียวนะ เฮ้ยครูให้ใส่นิดเดียวนะ ไม่ชุ่มแล้ว นี่แล้วต้นไม้ใหญ่ แล้วต้นไม้ใหญ่ด้วย
กำเนิดชีวิตใหม่
เพื่อนนะคะให้เอาต้นไม้มาวางไว้ข้างล่างค่ะเร็วๆคุณครูรออยู่
ก็ไงก็ต้องซื้อ
เดี๋ยว พ่อมาใช่ไหมคะก็มาร่วมทำบุญ ถ่ายไปด้วย
ต้นไม้มันเหี่ยวครับ ต้นไม้มันเหี่ยว